ที่โทษติดไทย อืม หอระฆังนะคะหอระฆังที่ทำจากโอ่งมังกรนะคะ หอระฆังที่ทำจากโอ่งมังกรอันนี้เป็นวัดอะไรนะคะ วัดศรีธนบ่
ครับวัดถ้ำศรีธนครับ
วัดถ้ำศรีธนนะคะพี่น้อง วัดถ้ำศรีธนนะคะ
ตรงนู้นจะมีรอยพระพุทธบาทอยู่ตรงนู้นนะครับเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนี้ก่อนครับ
นี่นะคะ อืม อันนี้เป็นหอระฆังที่ทำจากโอ่งมังกรนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะ เอาเดี๋ยวพาไปจุดชมวิวนะคะ
เป็นจุดที่สูงที่สุดในป่าคาดนะครับส่วนนี้นะครับ
จุดที่สูงที่สุดในปากคาดนะคะท่านผู้ชมค่ะ จุดที่สูงที่สุดในปากคาดนะคะ อ่าตามไปดูเลยค่ะ จุดที่สูงที่สุดในปากคาดนี่นะคะ
เดินเฉียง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 ครับ
นี่นะคะบรรยากาศข้างล่าง อันนี้หอระฆังนะคะ เรามาสู่ที่สูงแล้วมองดูก็สวยเหมือนเดิมนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะพญานาค
ไปนี่
เอา ตอนนี้กำลังจะพาไปสู่ที่สูงนะคะ เราต้อง เราต้องจับราว จับราวจับราว
เราจับเรามามามา
จับราว จับราวนะคะ
ยางเป็นจังหวะยังไง เดี๋ยวเนาะ ผู้ทองขุนยาก็นี่ผู้ทองเนาะ
จับราวนะคะ โอ้ย ดูบรรยากาศนะคะท่านผู้ชมค่ะสวยมากเลย
ว้าว
สวยมาก นี่นะคะ นี่บรรยากาศ บรรยากาศสวยมากนะคะ วันนี้นะคะ แอดพาท่านผู้ชมมาชม เอ่อถ้ำศรีธนนะคะ หอระฆัง บรรยากาศข้างนอกนะคะดูสิคะ แอดก็จะ เหนื่อยนิดนึงนะคะ เพราะว่ามันสูง นี่นะคะ ค่อยๆดู อันนี้คือบรรยากาศข้างบนสุดเลยนะคะ ก็จะสวยงามมาก บรรยากาศข้างบนสวยมากเลยค่ะท่านผู้ชมค่ะ นี่นะคะบรรยากาศข้างบนนี้คือ วัดถ้ำศรีธนนะคะ นี่นะคะ ปากคาดนะคะท่านผู้ชม ปากคาด โซ่พิสัยนะคะ นี่นะคะ สวยงามมากนะคะ เดี๋ยวแอดจะพาขึ้นไป กราบพระพุทธรูปอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวรอให้ ท่านที่ขึ้นไปก่อนลงมาก่อนนะคะ อันนี้เป็นบรรยากาศข้างหน้าข้างล่างนะคะ อันนี้ล่างสุดหอระฆัง หอระฆังให้ดูชัดๆว่าเป็นหอระฆังที่ทำจากโอ่งมังกรนะคะ โอ่งมังกรขนาด เล็กขนาดกลางนะคะนำมาต่อต่อกัน ก็สวยงามอย่างนี้แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ สวยงามค่ะ นี่นะคะ แอดก็จะออกเหนื่อยๆนิดนึงเพราะว่ามันขึ้นที่สูงนะคะ ขึ้นมาก็สูงพอสมควรนะคะ เหนื่อยค่ะ มองลงไปข้างล่างเห็นพระสงฆ์ตัวนิดเดียว นี่นะคะ นี่นะคะ อันนี้คือบรรยากาศรอบหอระฆังนะคะ ของวัดศรีธนนะคะ อยู่อำเภอปากคาดนะคะ อยู่อำเภอปากคาดนะคะท่านผู้ชมคะ นี่นะคะ นี่บรรยากาศ ท่านผู้ชมดูบรรยากาศรอบๆวัดนะคะ วันนี้นะคะช่องเจ๊นางคนเดิม Channel นะคะพาท่านผู้ชมมา เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ เดี๋ยวตอนเย็น แอดจะเอาหวยแม่นๆลงให้ ท่านผู้ชมได้พิจารณานะคะ หยิบจับลอตเตอรี่นะคะอีกครั้งหนึ่งนะคะ ซึ่งรับรองว่า คลิปนี้ตัวเด็ดแน่นอนนะคะท่านผู้ชมค่ะ รอชมนะคะหลังจากที่ ชมบรรยากาศจากถ้ำศรีธนนี่แหละค่ะเดี๋ยวแอดเอาลงให้นะคะ นี่นะคะ เปลี่ยนบรรยากาศค่ะท่านผู้ชมคะ แอดพามาดูหอระฆังที่ทำจาก โอ่งมังกร เดี๋ยวให้ดูชัดๆที่สวยมากนี่นะคะสวยมากนี่นะคะ เอฟ ซี หลายคนอาจจะถามว่าอยู่ไหนเนาะแอด อยู่อำเภอปากคาดนะคะอยู่อำเภอปากคาดนี่นะคะ อืมอยู่อำเภอปากคาดนี่นะคะ วัดถ้ำศรีธนอำเภอปากคาดก็สวยค่ะเป็น สถานท่องที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งที่ สวยพอสมควรนะคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปกราบพระพุทธรูปนะคะท่านผู้ชมค่ะ ค่ะ
มันล้มสิไปเอ้ยเดี๋ยวเขามายืนบังไทยนะ
นี่นะคะ
ดีป่ะ
สาธุไปด้วย แอดก็ได้กราบขอพรไปเรียบร้อยนะคะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมก็ขอพรไปพร้อมกันนะคะขอให้ โชคหมานร่ำรวยคิดสิ่งใดขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการนะคะ นี่นะคะ ดูเพดานข้างบน เพดานข้างบนก็สวยงามมากนะคะท่านผู้ชมนี่ สวยมาก เป็นเพดานที่มีแต่นางฟ้า เทวดานางฟ้าเต็มท้องฟ้าเลยค่ะท่านผู้ชม นี่นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะ
ไม่ต้องกลัวครับมันมีพานรองอยู่ครับ
สำหรับคลิปนี้นะคะท่านผู้ชมคะ แอดพาท่านผู้ชมมาเที่ยวชม ความสวยงามของอำเภอปากคาดนะคะ คือ วัดถ้ำศรีธนนะคะ เป็นวัดที่สวยงามมากนะคะท่านผู้ชมก็ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ อันนี้คือพระพุทธรูปใหญ่นะคะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมรอยพระพุทธบาทนะคะ รอยพระบาทนะคะ นี่นะคะ
หินก้อนหินล่าบ้างเป็นห้อยเลย
เดี๋ยวจะพาไปดูรอยพระพุทธบาทนะคะ รอยพระบาทค่ะ นี่นะคะ นี่เป็นรอยพระบาทนะคะท่านผู้ชมค่ะ นี่ค่ะบริเวณข้างใน อันนี้เป็นรอยพระบาทนะคะ เออทางวัดได้สร้าง กรงเหล็กครอบรอยพระบาทเอาไว้นะคะท่านผู้ชมค่ะนี่นะคะ